สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นในขณะนี้นะครับก็ ต้องบอกว่ามีความน่าห่วงอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าก็ ต้องจับหลักการที่สำคัญหรือแก่นพุทธศาสนาให้ได้นะครับตรงนี้สำคัญกว่านะเพราะว่า เมื่อครั้งพุทธกาลนะครับเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้เองโดยชอบนะครับพระองค์บรรลุนะครับนะอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเองนะคือตรัสรู้เองไม่มีใครสอน พระองค์แทงทะลุในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนะพระองค์นี่รู้แจ้งในอริยสัจสี่นะพระองค์ก็เข้าใจดีนะถึงเรื่องของทุกข์นะแล้วก็ความดับทุกข์นะพระองค์ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นพระอรหันต์องค์แรกก็ว่าได้ในยุคสมัยนี้นะครับนะเพราะนั้นพระองค์ก็ได้ประกาศสอนศาสนามานะจนตั้งมั่นมีลูกศิษย์ลูกหานะมีอัครสาวกนะครับมีพระอรหันตสาวกในครั้งพุทธกาลที่พระองค์มีพระชนชีพอยู่มากมายจึงช่วยกันทำให้ศาสนานี้เผยแผ่ไปกว้างไกลแล้วก็มีการเขาเรียกว่า ไปแก้ไขสิ่งต่างๆนะครับที่ทางลัทธิความเข้าใจผิดมิจฉาทิฏฐิอื่นๆเนี่ย นะได้กล่าวออกมานะศาสนาพุทธก็เรียกว่าไปทำให้กระจ่างแจ้งก็ได้นะโดยพระพุทธเจ้าเองนะด้วยพระอัครสาวกเองด้วยพระอรหันตสาวกเองนะด้วยพระอริยสงฆ์สาวกเองในครั้งพุทธกาลจึงทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยนะแพร่หลายไปกว้างไกล และเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานนะพระองค์ก็ได้ตรัสไว้ว่านะพระธรรมคำสอนของพระองค์จะเป็นศาสดาแทนพระองค์ต่อไปมันเราบรรดาพระอรหันตสาวกทั้งหลายพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลายจึงร่วมกันทำสังคายนานะคำสอนของพระพุทธเจ้าตกผลึกมาเป็นพระไตรปิฎกนะสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับถึงแม้จะมีสังคายนามาหลายรอบแต่ก็ไม่มีการตัดออกมีการเพิ่มเติมเข้าไปนะก็แยกส่วนออกมานะเป็นพุทธพจน์ก็ดีนะเป็นอัฏฐาจารย์ก็ดีนะคำอธิบายจากครูบาอาจารย์นะที่ต่อท้ายก็มีพระในพระไตรปิฎกเองก็มีทั้งสามส่วนนะพระวินัยปิฎกนะพระสุตตันตปิฎก แล้วก็ พระอภิธรรมปิฎกนะซึ่งสืบต่อมาเป็นแผนที่ที่สำคัญและละเอียดนะมาถึงชาวพุทธในทุกวันนี้แต่ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเรามีแผนที่ดีแค่ไหนก็ตามละเอียดแค่ไหนก็ตาม นะถูกต้องแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าไม่มีบุคคลที่เข้าถึงแก่นความจริงเข้าถึงอริยสัจสี่มันผู้ที่เข้าถึงความจริงอริยสัจสี่เนี่ยก็เรียกว่าเป็นพระอริยะ นะเป็นพระอริยบุคคล นะครับเป็นพระอริยสงฆ์ในพุทธศาสนา ซึ่งจะเป็นนะบุคคลที่สำคัญนะซึ่งจะช่วยเผยแผ่คำสอนพุทธศาสนาได้ถูกต้องตามความเป็นจริงประกอบร่วมกับแผนที่หลักสำคัญนั่นเองเพื่อจะอะไรครับเพื่อจะแก้ไขทิฏฐิหรือความเห็นผิดของลัทธิอื่นนะของศาสนาอื่นนะครับซึ่งหลายครั้งหลายหนเนี่ยในครั้งพุทธกาลนะครับก็จะมีการเขาเรียกว่าโต้วาทีก็ได้นะหรือว่าการใช้ปัญญานะในการแก้คำถามคำตอบระหว่างกันก็ได้ซึ่งพระพุทธเจ้านะครับก็ดำเนินมานะเป็นแบบอย่างนะพระอัครสาวกทั้งหลายพระอรหันตสาวกทั้งหลายก็ได้ดำเนินไปเป็นแบบอย่าง นะจึงทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยนะขยายไปกว้างไกลมีผู้คนศรัทธาเชื่อมั่น จนต่อมาหลังๆนะครับจริงๆเองมีหลายศาสนามีหลายลัทธิเนี่ยพยายาม เขาเรียกว่าใช้คำสอนพุทธศาสนานะเข้าไปทางฝ่ายตัวเองจนดูเหมือนว่าพุทธศาสนาเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของศาสนาเขาอย่างเงี้ยเป็นต้น นะจากศาสนาพุทธนะครับที่มองเรื่องของ เทวดานะเทพเทวดาเนี่ยเป็นเสมือนกับเพื่อน ร่วมโลกนะร่วมสังสารวัฏกับมนุษย์เนี่ยจนหลายศาสนาเนี่ยนะครับนำพระพุทธเจ้าไปเป็นหนึ่งในเทพอย่างเงี้ยหนึ่งในเทวนิยมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะมันต้องระมัดระวังให้ดีนะเพราะฉะนั้นนี่คือยุคสมัยครั้งพุทธกาลเลยแล้วก็สืบต่อมาเป็นเช่นนี้นะเราจึงมองเห็นนะการปรับแก้นะการโต้วาทีนะการเปลี่ยนสิ่งที่มีคนมาพูดตู่นะมากล่าวตู่คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยนะด้วยพระอรหันตสาวกนะด้วยพระอริยสงฆ์สาวกนะสืบต่อมาเรื่อยๆนะครับอันนี้คือเกิดตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลละ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าแก่นสำคัญในพุทธศาสนาเนี่ยก็คือการที่มีผู้รู้แจ้งเห็นจริงก็คือมีพระอริยสงฆ์มีพระอริยบุคคลนะมีพระอริยะนั่นเองนะซึ่งรู้แจ้งเห็นจริง นะว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างไรนะแผนที่ถูกต้องแม่นยำเพียงไร นะเพราะว่าผู้ที่รู้แจ้งเห็นจริงนั้นนะครับจึงจะสามารถรักษาพระศาสนาได้ มันครูบาอาจารย์นะครับ ที่เข้าใจหลักการนี้ นะก็จึงพยายามสืบต่อคำสอนพระพุทธเจ้านะครับก็สอนลูกศิษย์มาเป็นรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น สอนลูกศิษย์เพื่ออะไรครับไม่ใช่สอนให้ท่องจำสอนลูกศิษย์เพื่อให้บรรลุธรรม สอนลูกศิษย์เพื่อให้เห็นอริยสัจสี่สอนลูกศิษย์เพื่อให้เป็นพระอริยะ นะสอนลูกศิษย์เพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริง ก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ดำเนินมานะจนกระทั่งเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ยุควิทยาศาสตร์ ยุควิทยาศาสตร์มีความเชื่อว่าทุกสิ่งต้องพิสูจน์นะใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะเริ่มจากสังเกตนะตั้งสมมุติฐานนะครับเก็บรวบรวมข้อมูลทดลองสรุปผลอย่างเงี้ยวนเป็นอย่างเงี้ยนะครับจนหลายคนเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นคำตอบของทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงนะเป็นคำตอบในเรื่องของทุกข์และความดับทุกข์ด้วยนะเพราะฉะนั้นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับที่คนยุคสมัยนี้นะเชื่อมั่น ก็ถามว่าไม่ไม่แปลกหรอกครับเพราะเขาใช้วิทยาศาสตร์นี้พัฒนาเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมาโอ้โหจนทุกวันนี้เรามีโทรศัพท์มือถือมีอินเทอร์เน็ตนะมีนู่นนี่นั่นนะมีสิ่งประดิษฐ์ต่างๆมากมายเป็นนวัตกรรมแล้วมัน work ด้วย คือมันทำงานได้มันพิสูจน์ได้นะเพราะฉะนั้นคนก็ยิ่งเชื่อมั่นทางวิทยาศาสตร์ใหญ่ เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยคือคำตอบของทุกสิ่งทุกอย่าง หลายคนจึงเอาความเชื่อมั่นทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับนะมาอธิบายคำสอนในพุทธศาสนาด้วย และเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยกับพุทธศาสนานี่คือเรื่องเดียวกัน จึงมีจึงมีความเชื่อมั่นว่าคำอธิบายในวิทยาศาสตร์ในเชิงวิทยาศาสตร์ในเชิงตรรกะเหตุผล นะในเชิงต่างๆในกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ย จะสามารถอธิบายพุทธศาสนาได้ถูกต้องแม่นยำ จนหลายคนคิดว่า พุทธศาสนาเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์นะซึ่งผมก็มองว่า ก็ไม่ได้แตกต่างจากในครั้งพุทธกาลนะที่หลายลัทธิความเชื่อหลายศาสนาที่จะรวบรวมเอาพุทธศาสนาเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งนะของลัทธิความเชื่อของตัวเองเป็นเทวนิยมบ้างอะไรบ้างนะซึ่ง ในครั้งนั้นนะครับนะพระอรหันตสาวกพระอริยสงฆ์สาวกเนี่ยก็ต้องปรับแก้นะครับเรียกว่าความเห็นผิดนะปรับแก้ลัทธิความเชื่อต่างๆเนี่ยให้ถูกต้อง เช่นเช่นเดียวกับยุคสมัยนี้นะครับซึ่งมีวิวัฒนาการวิวัฒนาการความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นะตั้งแต่โอ้ในโลกของเราจนถึงออกไปนอกโลกส่งยานอวกาศนะส่งกล้องสำรวจออกไปสำรวจนอกโลกในเอกภพต่างๆนานาสามารถประดิษฐ์นะครับนะไอไอตัว ควอนตัมอุปกรณ์ต่างๆควอนตัมคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนะละเอียดลงไปกว่าระดับอะตอมจึงเชื่อมั่นมากว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยจะสามารถอธิบายคำสอนในพุทธศาสนาได้นะสิ่งที่ เป็นห่วงก็คือว่าคนส่วนใหญ่ที่เชื่อวิทยาศาสตร์เป็นสรณะอาจจะไม่รู้ ว่าหลายอย่างเนี่ยนะครับวิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้เลยอย่างเรื่องของสวรรค์นรกเรื่องของภพชาติเรื่องของกายทิพย์หลายครั้งเนี่ยวิทยาศาสตร์พยายามจะไปอธิบายโดยใช้เครื่องมือวัดนะทางสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กนะก็เห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างแต่ก็อธิบายได้ไม่ชัดเจนไม่ต้องไปพูดถึงว่าไปไปอธิบายสิ่งที่เป็นนามธรรมอย่างจิตเลยนะจนหลายครั้งเนี่ยวิทยาศาสตร์อธิบายได้ค่อนข้างตื้นเขินมากอธิบายเรื่องของจิตเนี่ยเป็นเรื่องของสมองนั่นเองนะเป็นการทำงานของสมองนั่นเอง ซึ่งถ้าใครใครมองแบบนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามองได้ตื้นเขินนะแล้วเชื่อมั่นในกรอบที่แคบเกินไปซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าเป็นเสมือนเราบอลลูนนะซึ่งขีดความสามารถของมันนี่มันวัดได้เฉพาะสภาพอากาศในโลกเนี่ยจะกำลังจะไปวัดเอกภพซึ่งมันพ้นเหนือโลกออกไปเช่นเดียวกับหลายคนเนี่ยที่จำกัดนะเรื่องของจิตเนี่ยอยู่เพียงแค่ในสมอง นะเป็นเรื่องของสมองนะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการตื้นเขินแต่ต้องระมัดระวังนะครับว่าผู้ที่อ้าง นะคำสอนพุทธเจ้าแล้วมาอธิบายในเชิงของวิทยาศาสตร์เนี่ยอันตรายอยู่เพราะจะเป็นการกล่าวตู่นะครับคำสอนพุทธเจ้าได้เพราะฉะนั้นความสำคัญคือเราต้องรู้ว่าอะไรเป็นแก่น นะเรื่องของ มรรคผลนิพพานเป็นแก่น นะอะไรเป็นกระพี้อะไรเป็นเปลือกนะครับแล้วต้องระมัดระวังนะการที่หลายคนเอาวิทยาศาสตร์นะครับไปรวมเข้าพุทธศาสนาและเป็นการกล่าวตู่คำสอนพุทธเจ้าย่นย่อเรื่องของจิตมาเป็นเพียงแค่เรื่องสมองนะครับเพราะสิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าถ้ายิ่งเผยแผ่สิ่งที่ผิดความเห็นผิดถ้ายิ่งทำได้มากเท่าไหร่นะครับยิ่งบาปมากเท่านั้นนะครับเพราะการทำให้คนเป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นผิด เห็นเรื่องของทุกข์ความดับทุกข์ นะง่ายนะเพียงแค่เปลือกเปลือกนะแบบวิทยาศาสตร์ไม่ลึกซึ้ง ไม่เข้าใจเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดของจิตอันตรายอย่างยิ่งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ